สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวน้านุชจะพามาทำเฟรนช์โทสต์นะคะ ค่ะ สูตรเร่งด่วนนะคะ ทำแบบง่ายๆนะคะ สไตล์โรงแรมนะคะ ค่ะ เราจะใช้เป็น เอ่อ โลพังนะคะ หรือ เอ่อ ขนมปังกะโหลกนะคะ ค่ะ เราจะมาหั่นเองนะคะ เราจะใช้เป็นชิ้นใหญ่ค่ะ สำหรับเฟรนช์โทสต์นะคะ ทำง่ายๆนะคะ จะเป็นอาหารเช้าหรือว่าจะเป็นอาหารว่างนะคะ ทำง่ายๆ เคล็ดลับง่ายๆก็คือเราจะทานร้อนๆนะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาตีไข่กันก่อนนะคะ สำหรับสูตรของน้านุช สูตรนี้จะเป็นสอง ใช้ขนมปังสองแผ่นนะคะ ทำง่ายแล้วก็ประหยัดนะคะ ค่ะ เราก็จะใช้น้ำตาลนะคะ คน คนน้ำตาลแล้วก็ไข่นะคะ ให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่ เอ่อ กลิ่นวานิลาลงไปนะคะ เพื่อที่จะดับกลิ่นไข่นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่นมลงไปนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ สูตรของน้านุชสูตรนี้นะคะ จะเป็นแบบ เอ่อ คัสตาร์ดเข้าไปในขนมปังนะคะ จะนุ่มอร่อยมากเลยนะคะ นุ่มละลายในปากเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามากรองนะคะ เอา เอ่อ เศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเศษไข่นะคะออกค่ะ แล้วก็เราก็จะมาหั่นค่ะ ขนมปังนะคะ เป็นขนมปังกะโหลกนะคะ เราก็จะหั่นเป็นสองชิ้นนะคะ ค่ะ เราก็จะเอาหู เอ่อ เอาข้างนะคะ เอาข้างของขนมปังออกนะคะ ค่ะ ถ้าเราไม่เอาออกเนี่ย เอ่อ คัสตาร์ดของเรานะคะ จะเข้าไปยากหน่อยนึงนะคะ ค่ะ เราก็จะหั่น หั่นออกทั้งสี่ด้านนะคะ ค่ะ แล้วก็เราก็จะเอาไปชุบนะคะ ชุบคัสตาร์ดให้ชุ่มนะคะ ใช้เวลาประมาณสัก สิบ นาทีถึง สิบห้า นาทีนะคะ ค่ะ ก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ เราก็จะได้ สอง แผ่นนะคะ ใหญ่ๆ นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปย่างนะคะ ทำไมเราถึงต้องเอาไปย่างนะคะ เพราะว่าเราจะเอา เอ่อ น้ำนะคะ ในขนมปังออกนะคะ เพื่อที่เราจะเอาคัสตาร์ดนะคะ เวลาเราแช่คัสตาร์ด คัสตาร์ดจะเข้าไปข้างในขนมปังอย่างง่ายนะคะ แล้วก็ไวนะคะ ถ้าเราไม่ ไม่ทำแบบนี้เรา เราไม่ย่างนะคะ เราจะใช้เวลานานนะคะ ที่จะให้คัสตาร์ดเข้าไปข้างในของขนมปังนะคะ สำหรับที่โรงแรมนะคะ โรงแรมที่เขาทำกันที่นุ่มๆนะคะ เพราะว่าเขาใช้เวลา ใช้เวลาแช่ขนมปังกับคัสตาร์ดเนี่ย ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วเขาก็จะเอามาทำช่วงเช้านะคะ แบบทานร้อนๆนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วประมาณ เราก็สังเกตดูนะคะว่าคัสตาร์ดเข้าไปในขนมปังจนชุ่มแล้วเราก็กลับด้านนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้อีกจน จนคัสตาร์ดเข้าไปขนม เข้าไปในขนมปังให้หมดเลยนะคะ ค่ะ ถ้าคัสตาร์ดเข้าไปในขนมปังไม่หมดนะคะ ส่วนที่คัสตาร์ดเข้าไปไม่ถึง เขาจะมีความแข็งนะคะ ของขนมปัง เพราะฉะนั้น เอ่อ เวลาเราย่างกับเครื่องย่างขนมปัง เราควรจะย่างไฟอ่อน แล้วก็ประมาณสัก สามสี่ นาที ไม่ให้ขนมปังไหม้นะคะ ช่วงนั้นค่ะ ตอนนี้นั้นก็ทำจนชุ่มหมดแล้วนะคะ ก็จะเอามาย่างกับเนยในกระทะนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ไม่ต้องแรง ถ้าไฟแรงมาก จะทำให้ขนมปังนะคะ เฟรนช์โทสต์ของเราจะไหม้นะคะ แล้วก็การที่เราย่างเฟรนช์โทสต์ของเราจนเป็นสีน้ำตาลนะคะ ความเป็นสีน้ำตาลเขาเรียก จะ จะมีกลิ่นหอมนะคะ เขาเรียกเมลลาดนะคะ เมลลาดจะเป็นสีน้ำตาลที่จากการย่างนะคะ แล้วก็พื้นผิวของสิ่งที่เราย่างจะออกมาเป็นสีน้ำตาลนะคะ เวลาเราทานจะมีรสหอมนะคะ แต่ไม่ใช่ไหม้นะคะ ค่ะ เป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ จะทำให้กรอบหอมชวนรับประทานค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กลับด้านนะคะ ใส่น้ำตาล ถ้าใครชอบหวานมากก็ใส่น้ำตาลตรงเนี้ยมากหน่อยนะคะ เราจะ เดี๋ยวเราก็จะกลับด้านอีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำตาลเป็น เอ่อ ละลายเป็นคาราเมลนะคะ จะออกมาเป็นสีน้ำตาลเข้มอีกนิดนึงนะคะ ค่ะ กลับอีกด้านหนึ่งนะคะ นุ่ม แล้วก็เด้งเลยนะคะ ค่ะ จะออกมาสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลอีกหนึ่งรอบนะคะ ทั้งสองด้านเราจะใส่น้ำตาลเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็จะกลับด้านจน เอ่อย่างจนน้ำตาลละลายเป็นคาราเมลนะคะ ค่ะ ได้มาแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ รับรองเลยนะคะ นุ่มละลายในปากนะคะ สำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะ อยู่ใต้คลิปนะคะ อย่างละเอียดเลยนะคะ น้านุชเขียนแบบละเอียดเลย ลองคลิกเข้าไปดูนะคะ ได้แล้วนะคะ สนุกมากเลยนะคะ ถ้าใครชอบทำอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเช้าอาหารว่างทานได้เลยนะคะ กับกาแฟร้อนๆนะคะ อร่อยมากค่ะ ได้แล้วค่ะ สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรของโรงแรมนะคะ อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเลยนะคะ แต่ที่โรงแรมที่ของน้านุชได้มานะคะ จะเป็น จะไม่ได้ย่างนะคะ เขาจะใช้ขนมปังสดแช่กับ เอ่อ คัสตาร์ดเลยค่ะ ประมาณ เขาจะทิ้งไว้ประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงเลยนะคะ แต่ของน้านุชสูตรเร่งด่วนนะคะ ใช้แบบย่างเอา อ่า เอาน้ำจากขนมปังออกนะคะ เราใช้ย่างแบบใช้เครื่องย่างธรรมดานะคะ ค่ะ นุ่มเด้งค่ะ อร่อยมาก ค่ะ สูตรนี้ทำง่ายนะคะ ประหยัดเวลาเยอะเลยค่ะ ไม่ต้อง แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงนะคะ ทานร้อนๆนะคะ อร่อยมาก ใครจะทานกับเมเปิลนะคะ เอ่อ หรือว่า เอ่อ ฮันนี่นะคะ บ้านเราก็เป็น ฮันนี่โทสต์นะ แต่ของน้านุชเป็น เฟรนช์โทสต์ นะคะ ค่ะ เอาหยอดด้วยน้ำผึ้งค่ะ ได้แล้วนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับครัวน้านุชด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ